สวัสดีทุกท่านถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับที่เราจะนำเศษนะเศษเหล็กต่างๆเนี่ยไปจำหน่ายนะท่านอ่ะมาลุ้นกันว่าจะได้กี่บาท ไปที่ไปที่ร้านรับซื้อของเก่านะท่าน ที่ร้านที่ผมเคยพาเจรีไปขายนั่นแหละ เออ ไปร้านนั้นแหละทุกท่านเออมีร่มตรงนี้ก็ดีหน่อยพอได้จอดรถหน่อย ไปไปลุ้นกันนะท่านว่าผมจะขายได้กี่บาทวันนี้ เออร้อนมากเลย อากาศดูดิทุกท่าน อบอ้าวเลย
ไม่ใช่หมาบ้าบ้าบ้า
อ่อนนะมาถึงแล้วทุกท่านเอาถือให้หน่อยมาถึงแล้วนี่นะตอนนั้นพาเจรีมาขายตอนนี้ขายเองเลยนะท่าน <laughs> เออเราต้องถอยเข้าแล้วมั้ง
ถอยไปเลยไม่เลยตัวเลยว่าไม่ไปเลยตัวโอ้ยจดมาไปเห็นรถเนาะ
อืมกันพวกมิจฉาชีพ
ค่ะ
ไปขโมยสายไฟไปขโมยรถไปขโมยอะไรมาขายดิเขาเอาบัตรประชาชนแล้วก็ดูทะเบียนรถไอ้โรงเก็บของที่เขาได้มาตรฐานที่เขาได้อนุญาตนะก็ต้องทำแบบนี้
จดทะเบียนรถด้วย
ไม่งั้นพวกโจรเอาของมาขายเขาก็ไม่ได้เลย
นี่ก็เลยว่าอะไรลองนะ
อ่ะเดี๋ยวจอดซะก่อนนะท่านอ่ะอันนี้ท่านมาถึงแล้ว ครั้งที่สองรอบนั้นพาเจรีมาขายเอ่อรอบนี้ขายเองเลย ของจากที่บ้านเราเนี่ยนอกจากขายแล้วก็อยากซื้อก็ซื้อได้เด้พี่น้องผู้ใดอยากได้ของที่คิดว่าเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ก็มาซื้อเอาเพิ่นก็ขายคือกันเออโพธิไพศาลรีไซเคิลเอออันส่วนใหญ่ถ้าอยากได้จักรยานบ่อยากซื้อแพงก็อยู่นี่ก็มีพี่น้องเอาซื้อเอาแล้วก็ไปซ่อมเอานะได้คือกัน สังกะสีเก่าเหล็กก็มี อืมผู้ใดอยากมุงหลังคาแบบ แอมมันเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังก็ได้อยู่สังกะสีเก่า เหล็กอิหยังพ่อมีอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้ใส่ไปมาเลือกเอามาเบิ่งเอา เออ เอาอย่างไรเนี่ยอันเอาลงอยู่นี่เลยบ่ เดี๋ยวแกเสือกก่อน อันนี้เศษเหล็กเหลือจากการทำงาน เหลือจากการใช้ ท่าน
บ้านก็รักว่าเห็นตัวดีนะมาทำนะก็เยี่ยม
เออ
ก็เราอีกอ่ะ
นี่ท่านโอ้คันว่ามีล้อหลังจังน้อยนี่แจวเลยเด้เนาะ
ให้รอหลัง
เออโอ้นี่เด้ล้อหลังก็มีละเหลือแต่ยางตัว ยางกับโซ่ เออ <laughs> จะเลยจะน้อยเลยเอาหนึ่งใต้เศษอีก เออ เอา เหล็กนี่กิโลจักบาทเนาะครับ
ค่ะ
อันนี้ขายไปได้
อันละร้อยค่ะ
อ๋อเพิ่นเพิ่นจะชั่งเสร็จแล้วเท่าแก่จะเป็นคนจ่ายเงินเออผมก็ลืมไป เออเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้เงินพันกลับบ้านหรือเปล่า อ่า
เอาล่ะเอ้ยบ้านนี้ผมมีนะ ค่อยได้
เอาเอานี่ยังมันเด็ก
ไอ้ไดซอยกันยกบ่
แข็งแข็ง
อันนี้แฟนอันนี้แฟนเขาพูดว่า
จะลงเลย
เอามาใส่ให้มันเป็น
ว่าก็จะเอานี่ละมันมันอะไรละ
มัน
เอาก็ก็ก่อน
อะไร
หันนุ่นหันนุ่น
โอ้มีหับบักหิน
เด็กที่เอาไป
เอ้ย
เอ้ยเอาใส่ไฟเจ้า
อ๋อดูหน่อยมันต้องใส่ถั่ว
ขาดทุน
มันมีฮักด้วยค่ะเด้อมันมีข้างในนี่น้ำพุ่นอ่ะ
เออ
เอาปั้นจะตั้งดีๆกัน
เอาเฮ็ดจังได
เฮ็ดให้
อืม
เฮ็ดเองทำเอง
ตั้ง
อ้าว
เอา
โอ้ย เดี๋ยว อ้าว
อืม ดูไว้พี่เลย โอ้เดี๋ยวรถสิเหยียบ
เออเดี๋ยวตอนนี้สิบแปดเนาะคะตอนนี้ออก ตอนนี้สิบเจ็ดกิโลจ้ะ
เออเอา
เล็กเป็นเล็กเล็กกัน
แม่นี่นะ
นี่เด้น้อยนึง
นี่นะ
เอา
ครับอันนั้นนะครับออก
เอา
สิบหกกิโล
แล้วแต่จะพิจารณาเลย
กิโล บ่แม่นนะคนถูก
เออ
หักรู้กันนะ อันนี้ว่าในทางเลือกพันหนึ่งบ่ลืมดอกไฟบ่ลืม
เออเอา
เอาเก็บไว้ก่อนนะสายไฟ
นั่น เพิ่นซื้ออยู่บ่สายไฟ
สายไฟเนี่ยออกก่อนไม่ใช่กวดเข้าค่ะหัวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอา
เรียกเข้าทำไมอันนี้ก็เป็นเหล็กค่ะ
บ่เออเอาสัน
เดี๋ยวช่างให้เดี๋ยวจะหักเอง ค่ะ เป็นเหล็กครับอันนี้เอาไว้ก่อนครับ
อืม
ตัวไหนไม่ใช่เหล็กหนูจะเลือกเอง
อันนี้เรากันจะลืม
เพราะว่ามัน หลายอย่าง
อืม มันจะเลือกเอา นี่อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าไม่รู้มันเสียเพราะอะไร
เดี๋ยวก็ทำเหล็กหมดค่ะ
คน คนใช้ซ่อมเป็นเอาไปซ่อมเลย
โอ้แฟนหนูจำเป็นแล้วแต่ว่า ผมมีเงินซื้อนะคนละ
<laughs> มันซ่อมเป็นเอาไปซ่อมเลย
ไอพี่บ่
อ่ะบ่เอาอันสั่งอยู่ในนี่ละ <laughs> เอา
เหล็ก
เบาอยู่
เอาที่ห้องดูในหัวหน้า
นี่บ่
ครับ ลองแผ่นมาเลย
เอา
โอ้จักรยานมาหลายคน เอาแล้วนะ
อืม พลาสติกเออ
อันนี้บ่เอาเด้อหัวหน้า
เออบ่เอากับบ่เป็นหยัง
เอาไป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 หนูเลย
เออ
ขึ้นไม่ได้หัวหน้า
เอานี่นักขนาดตัวนี้
นี่หักปูน
เอาปวดเขาตัวนั้น
หักปูน
หักปูน
ห้าปืนบ่ปวดเขาก็ได้เลย
เออเอา
อ่ะตัวนี้ก่อนสิบเอ็ดกิโล
แล้วเจ้านี่ดู
เออ อ่ะมาลุ้นกันต่อนะท่าน